ไทยรัฐ
รัฐการเกษตรเยี่ยม
สวัสดีครับผมกับผมนะครับเซลล์แซงนะครับจากไพรัชการเกษตร วันนี้ก็มาส่งมอบรถตีเทิร์นนะครับเป็นตีเทิร์นเอารุ่น YM สามห้าหนึ่ง R คันเก่าก็จะเป็น เอ เอฟ สี่ห้าสี่ ที นะครับคันนี้ก็ของเราก็ตีเทิร์นให้ราคาสูงแน่นอนครับผม พี่น้องท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่เพจไพรัชการเกษตรหรือว่า Facebook ส่วนตัวผมก็ได้นะครับผมยินดีให้บริการครับผม
ผมแนะนำร้านให้ซื้อ ยันม่าร์ ของอย่างไพรัชการเกษตร เขามาออกบูธอยู่ บ้านเบิดหมู่สาม ร้านสนใจก็เลย พาเขามาติดต่อเทิร์นเอาครับ เขาว่ามันประหยัดใส่ดีใส่ง่าย คือก็เลย อยากลองเบิ่งครับ ว่ามันสิดีคือคำเว้าเขาว่าบ่ครับ
ครับผมรถอ่าตีเทิร์นที่พี่แกเอาคันใหม่นะก็จะเป็นเจ้าตัว YM สามห้าหนึ่ง R นะครับผมตัวนี้ ก็ส่วนในราคาตีเทิร์นก็จะเป็นราคารวมเลยนะครับจะไม่เหมือนแบบว่าฟรีดาวน์อะไรอย่างนี้ครับผมส่วนราคาเดี๋ยวกบก็อยากรู้ก็ ทักเพจส่วนตัวนะครับอันนี้ <laughs> ครับผมก็ยืนยันราคาสูงแน่นอนแล้วก็อุปกรณ์ก็ได้ทั้งสามชิ้นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผานแล้วก็โรตารี่ครับอยู่ด้านโน้นครับผมอุปกรณ์สามชิ้นฝากด้วยนะครับสำหรับคนไกลคนไหนที่สนใจตีเทิร์นไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนค่ายไหนของเรารับหมดนะครับให้ราคาสูงแน่นอนครับผม
Yanmar.